สมาคมผู้ประกอบการท่าเทียบเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์นะคะ ก็ได้ร่วมกับท่าเรือแหลมฉบังค่ะ รวมพลังการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียว ที่บริเวณหอบังคับการพัฒนาแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สมาคมผู้ประกอบการท่าเทียบเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์ได้จัดกิจกรรมร่วมกับท่าเรือแหลมฉบัง จัดกิจกรรมรวมใจปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสิริมากีรัตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง นายวีรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนายอานัทมัชชิมานายกสมาคมผู้ประกอบการท่าเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์ คณะผู้บริหารและพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง และสมาชิกสมาคมเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวและเสริมสร้างความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ท่าเรือ ซึ่งนางสิริมากีรตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังได้เปิดเผยนะคะ ว่ากิจกรรมในวันนี้สะท้อนถึงความร่วมมือและความตั้งใจจริงของสมาคม ที่ไม่เพียงให้ความสำคัญกับการพัฒนาธุรกิจด้านโลจิสติกส์ แต่ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของชุมชนรอบท่าเรือเราเชื่อว่าการปลูกต้นไม้ทุกต้นก็คือการปลูกอนาคตที่ยั่งยืนให้กับลูกหลานในวันข้างหน้า ทั้งนี้ทางสมาคมได้มีการย้ำถึงเจตนารมณ์ที่จะดำเนินการดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการดำเนินธุรกิจท่าเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์ค่ะ
กันระหว่างท่าเทียบเรือหลายๆท่าเทียบเรือไม่ว่าจะเป็นท่าเทียบเรือ เอ ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า ซี สาม แล้วก็ในส่วนของฮัตติสันทั้งหมดนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกันรวมทั้งผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังก็ได้มาร่วมในการปลูกต้นไม้ในวันนี้ด้วยวันนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเรามาทำกิจกรรมดีๆในเรื่องของการส่งเสริมท่าเรือสีเขียวนะคะให้กับโครงการของการท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยงั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เราจะ เริ่มต้นก้าวไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันทั้งต้นไม้และการพัฒนาท่าเรือในมุมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ ในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษา สิ่งแวดล้อมในพื้นที่รอบๆท่าเรืออยู่ร่วมกันกับทางภาคประชาชนที่เราจะดูแลกันไม่ว่าจะในเรื่องของมาตรการใดๆก็ตามที่ทางท่าเรือแหลมฉบังได้ดำเนินการไปค่ะ
เรามองเห็นว่า พื้นที่ที่เราเองเนี่ยคิดว่าสามารถที่พัฒนาได้นะครับในแง่ของ ฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็เลยดำริว่า เรามีกิจกรรมร่วมกันกับทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับซึ่งเป็นเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นเหล่านี้นะครับก็จะมีความคงทนแล้วก็สามารถที่จะดูดซับ คาร์บอนที่ที่ที่ปล่อยออกมาในอากาศโดยภาคขนส่งนะครับ ก็เป็นโครงการต่อเนื่องนะครับคือกิจกรรมของทาง TICTA เองเนี่ยมี ซี เอส อาร์ หลักๆสอง สองกิจกรรมในหนึ่งปีนะครับก็มีเรื่องของการทำความสะอาด ชายหาดนะครับโดยชายหาดรอบๆบริเวณท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับแล้วก็อีกอีก กิจกรรมหนึ่งก็คือปลูกป่าที่ที่วันนี้ที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกันนี่แหละครับ